วันนี้มาเตรียมเครื่องตัดหญ้าครับ <laughs> ก็ไม่ได้เสียครับ ก็มาตรวจซ่อมเช็ค โดยความที่เป็นช่างเครื่องบินเก่าครับ <laughs> พอดีมาบินใบพัด ก็ต้องตรวจเช็คเครื่องยนต์หน่อยครับ เครื่องยนต์แล้วก็ดู ระบบ จุดระเบิด พวกหัวเทียน พวกระบบน้ำมัน ระบบใบพัดตัดหญ้าครับ เป็นนักบินเก่า ยุ่งเยอะหน่อยครับเมื่อคืน ก็ตอนนี้เสร็จแล้วครับ มีช่างไฟก็พอเป็นครับ ตอนนี้ซ่อมสายไฟ สายไฟขาดครับ สายไฟที่ สวิตช์เปิดปิด แล้วก็สวิตช์คันเร่งนิดหนึ่งก็ เรียบร้อยแล้วครับ เหลือต่อไฟนิดต่อสายไฟนิดหนึ่งครับ ก็เอามาเช็ดทำความสะอาดทั่วๆไปครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูแล้วกัน สตาร์ทดูเบื้องต้นครับ ผมดูแล้วเช็คระบบหัวเทียนดีครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูครับ ถือจะพอได้อยู่ครับผม แต่สวิตช์เราไม่ได้ต่อวิธีดับง่ายๆครับปิดเนี้ยปิดที่ลมเข้าออกตรงนี้แล้วก็เร่งเอาครับ เขาก็ดับเองครับผมเพราะว่าสวิตช์ผมไม่ได้ต่อ วิธีง่ายๆคือที่เรียกอะไรนะ มันจะมีโช้คตรงนี้ที่เปิดปิดลมเข้าระหว่าง ที่เรียกนะเครื่องยนต์ให้ลมเข้าให้ที่เรียกนะให้มัน balance กันพอดีอะ ถ้าเราปิดแล้วลองเร่งดูเขาไม่มีลมก็ไปช่วยก็เขาจะดับเองวิธีดับเครื่องง่ายๆครับสำหรับใครที่ใช้ เครื่อง2จังหวะ เอ๊ะ4จังหวะครับตัวนี้พูดผิด ก็ลองดูครับเดี๋ยวดูต่อไปแล้วกันครับ เดี๋ยวผมก็จะประกอบปิดคืนนะครับ เดี๋ยวลองลุยสักรอบครับผม โอเคครับสวิตช์ใช้ได้ครับ สตาร์ทติดหน่อยเดี๋ยว คงเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็เติมน้ำมันใหม่แล้วเมื่อรู้สึกว่าน้ำมันเขาจะ หมดแล้วด้วยครับ <laughs> เดี๋ยวถ้าฝนหยุดตกก็ได้ไปลุยกันครับผม ก็อาศัย ช่างไฟฟ้าเครื่องบินเก่า <laughs> แล้วก็ ส่วนเครื่องยนต์พวกอะไรก็ คลำเอาครับผม <laughs> ก็พอได้อยู่ครับ เพราะว่า ตอนทำเครื่องบินก็ไปช่วย อะไรช่างยนต์บ้าง ไปช่วยเพื่อนที่เขาเป็นช่างยนต์ช่วยดูเขา ก็หลักการ เรียกอะไรนะหลักการเบื้องต้นครับก็ไม่ได้รู้ลึกเท่าไหร่ครับ ก็ยังพอแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ครับผม แต่เรื่องไฟฟ้าก็พอได้ <laughs> ก็ไม่ได้เชี่ยวชาญครับ งานเครื่องบินก็ ที่เรียกอะไรนะ เป็นงานบังเอิญเหมือนกันครับ <laughs> ก็คือความตั้งใจก็ไม่ได้จะทำงานช่างเครื่องบินอยู่แล้วครับ จับพลัดจับผลูได้ไปเป็น <laughs> ก็เหมือนทหารเรือเหมือนกันครับก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปเป็น จริงใจผมชอบจริงๆครับผมมาอยู่ในยุคไอ้หนังครูบ้านนอกกำลังดัง ผมก็อยากจะไปเป็นครู และอีกอย่างที่ผมเป็นคือตชดครับ ไอตอนนั้นหนังเขากำลังดังเป็นตชด ผมก็เลยมีความคิดว่าทำไงจะได้เป็นรวบยอดครั้งเดียวเลยไปดูในหนังก็จะเห็นว่าตชดก็เป็นครูได้ไอ้นั่นคือความใฝ่ฝันผมอยากจะไปเป็นตชดและครูดอยแต่สุดท้ายไปตกที่ทหารเรือแล้วก็มาเป็นช่างเครื่องบิน ก็คือก็ไม่ได้จำเป็นต้องทำในสิ่งที่ตัวเองชอบครับ สุดท้ายก็มาเป็นเกษตรกร ก็ถือว่าโอเคครับผม ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ชอบอีกอาชีพหนึ่ง ในยุคผมก็มี ถ้าไม่เป็นตชดครูดอยก็จะสืบนาคเสถียรตอนนั้นก็ใฝ่ฝันก็จะทำงานในด้านเกี่ยวกับพวกป่าไม้พวกต้นไม้อยู่แล้วก็แล้วมาทำเกษตรก็โอเคครับยังถือว่าพอไปด้วยกันได้ครับผม อันนี้คืออารัมภบทชีวิต ที่บอกว่าคนเราไม่จำเป็นต้องทำตามสิ่งที่ตัวเองชอบเพื่อที่จะอยู่เลี้ยงชีวิตสุดท้ายก็ โดยความที่อะไรนะความ ก็คือจับพลัดจับผลูไปก็ไปทำอาชีพที่ตัวเองไม่ได้รักก็จนเป็นอาชีพหลักก็คือช่างเครื่องบินแล้วก็เป็นทหารเรือ ก็สุดท้ายก็มาเป็นเกษตรกรอยู่ต่างจังหวัด ก็ตอนนี้กำลังฝึกวิชาเกี่ยวกับการค้าขายอยู่ครับ ใครสนใจจะลองชิมฝีมือผมบ้างก็ กล้วยหนึบครับสนับสนุนได้ครับที่ จะคอมเมนต์มาใน YouTube ใน Facebook ผมก็ได้หรือในช่องเพจก็ได้ครับผม ราคาย่อมเยาทักมาได้ครับผม ขายให้ด้วยความ คือไม่ได้เอากำไรอะไรมากมายครับผมทำเพื่อความสนุกสนานครับ เดี๋ยวจะลองดูอีกทีครับมันอาจจะไม่ติดครับเพราะว่าน้ำมันมันไม่มีผมไม่ได้เติม โอ้ติดเฉยเลยครับครั้งเดียวรู้เรื่องเลย ถือว่าใช้ได้ครับวันนี้ สวิตช์ใช้ได้จบ พรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกก็ได้ตัดวันละนิดละหน่อยครับ ก็จบแค่นี้ครับผม